เปิดอย่างยิ่งใหญ่เลยวันนี้
อ่าฮิโรโนะค่ะ
อ๋อเปิดงานของตัวเองใช่ป่ะ
อ่าหมายถึงวันนี้มาร่วมงานอ่ะ
อ๋อที่
เราก็เป็นแป๊บนึงแป๊บนึงขอขอกินน้ำก่อนนะแป๊บนึงนะ
วัด นะนะนะ
อ่ากินน้ำก่อนกัน
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะคะโอเคค่ะ
อย่าเพิ่งไลฟ์นะครับทุกคน
มาห้าสี่สามสองก็จริงๆเป็นงานใหญ่มากของ Art Toy ก็พลาดไม่ได้ที่จะมาร่วมงานนะคะ ก็สนุกดีตะกี้ได้ถ่ายรูปกับศิลปินด้วย แล้วก็ แล้วก็เรื่องราวของเราที่มาเล่น Art Toy อ่ะทาง global เขาก็เขา happy เขาก็ได้ได้ได้ถ่ายเรื่องราวของเราเดี๋ยวได้ไป on ที่เมืองนอกเลยนะ
อ๋ออย่างชอบ character ตัว
เย้
ไอจีกับฮิโรโนะเป็นยังไงบ้าง
นี้ด้วยไหม
กับพี่โรโนะเหรอคะหนิงว่าจริงๆเนี่ยกับพี่โรโนะเนี่ยจริงๆส่วนตัวหนิงหนิงชื่นชอบตัวศิลปินของเขาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วคือจริงๆอะฮิโรโนะเป็นศิลปินที่เขาอยู่ในทำงานดูแลศิลปินหลายๆคนมากๆใน Pop Mart แล้วก็มีมี character ตุ๊กตาของเขาส่วนตัว คือเขาทำทุกอย่างเองอย่างที่ตะกี้เราเห็นตุ๊กตาที่เป็นตุ๊กตาของเขาแล้วมีหินน่ะเขาทุบทุกก้อนทำเองทุกก้อนคือเป็นศิลปินที่แบบ คือเป็นคนทำงานจริงๆไม่ใช่ศิลปินที่แบบเอ้ยมาถึงแล้วก็เป็นดังแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็รอหล่อๆเท่ๆให้คนมาถ่ายอะไรเงี้ยหนิงชอบใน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 การทำงานของเขา
แต่เมื่อกี้ที่เดินดูมี item ไหนที่เรา
เออแบบเสื้อ
โดนใจบ้างไหม
โอ้
หมอนพรมอะไรอย่างเงี้ย
ไอ item ที่อยากได้มากที่สุดคือคงเป็น item แต่งห้องนอนให้น้องอะไรเงี้ยค่ะพวกพรมพวกหมอนพวกแบบเสื้ออะไรที่เป็นแบบใน item ห้องนอนน่ะก็คิดว่าเดี๋ยวรอดูว่าเดี๋ยวไปเอาอะไรบ้าง
มาไหมครับผมในเทศกาลนี้
ค่ะก็ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะวันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่นะ
วันที่เท่าไหร่นะ
ฝากกว้างๆฝากกว้างๆฝากกว้างๆไปพี่น้อยพี่น้อยงานตั้งแต่วันไหนครับ
ที่ว่านะ โอเค
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
พี่หนิงจะฝากงานให้
งานเริ่มวัน
พรุ่งนี้เริ่มเริ่มพรุ่ง
พรุ่งนี้เริ่ม
เริ่มพรุ่งนี้งานเริ่มพรุ่งนี้
นี้ใช่ค่ะพรุ่งนี้
โอเค
ถือทั่วไปข้าว
ยี่สิบแปดเป็นต้นไปว่าไป
ค่ะ ห้าสิบ ก็ถ้าสมมุติว่าใครชื่นชอบอาร์ทอยนะคะเรียกได้ว่าเป็นการจัดแบบ แกลเลอรี่ที่ใหญ่มากๆครั้งแรกนะคะที่ Pop Mart ร่วมกับศิลปินดังๆเนี่ยนะคะโดยเฉพาะฮิโรโนะนี่ก็มากันที่ Central World นะคะใหญ่มากแล้วก็มีหลายห้องมากๆมีทั้งห้อง painting ห้องดูแบบมีซื้อของห้องผลงานของศิลปินเรียกได้ว่าเป็นงานแรกที่ยิ่งใหญ่มากๆก็มาติดตามกันได้แล้วบอกเลยว่ามันจะฮิวใจให้เราได้ยิ้มๆเลยค่ะ
อ่า
อืมอ่ะถึง
ค่ะ
เรื่องราวดีๆของปณิตา
ล่าสุดมา
ค่ะ
แล้วคนแบบว่าเออคือฮากับภาพครอบครัว
เอ่อคืออย่างที่เคยสัมภาษณ์ไปทุกครั้งแล้วแหละว่าถ้าอะไรแล้วทำให้ลูก happy หนิงยินดีที่จะทำทุกอย่างแล้วก็มันงานมันงานน้องณิรินมีงานสองวันวันหนึ่งจะเป็นละครเวทีอีกวันหนึ่งก็จะเป็นทำวงใช่ไหมคะส่วนละครเวทีเนี่ยคือเขาก็เดินเข้าไปออดิชั่นเองจากจากที่หลายๆคนรู้คือตอนนี้ทุกอย่างมันผ่านไปได้แล้วหนิงรู้สึกว่าน้องกลับมามีความสุขแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่น้องอยากทำ เหมือนเดิมแล้วทำ เขาใช้คำว่าจะใช้คำว่าทำได้ได้แล้วก็ได้แต่ว่าโอเคมันข้างหน้าก็ต้องพัฒนาไปอะไรอย่างเงี้ย อีกอีกเยอะๆแต่ก็ตรงนี้คือรอยยิ้มของเขาคือมันคุ้มค่า กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำ
เออเห็นบอกว่าเราเห็นรูปโชว์เราร้องไห้เลย
มากๆน้ำตาไหลเลยเพราะว่าเพราะว่านี่อะวันนี้เรื่องราวทุกอย่างผ่านไปละหนิงแล้วเชื่อว่าน้องก็เข้าใจแล้วว่ามันผ่านไปยังไงก็พูดได้ว่าเรื่องเป็นยังไงคือน้องอาจจะโดนที่โรงเรียนว่า เอ่อ น้องน้องเป็นลูกดาราน้องถึงมีโอกาสที่จะได้เต้นได้ร้องถ้าไม่มีแม่เป็นดาราน้องก็ทำไม่ได้แล้วก็เออพ่อกับแม่เลิกกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วกิจกรรมอะไรที่บางครั้งน้องอยากร่วมในเรื่องของดนตรีหรือเรื่องของศิลปะก็จะมีเพื่อนบางกลุ่มก็ไม่ยอมให้เขาไปเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยไปไปร่วมด้วย แล้วแล้วสิ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เขารัก พอเวลามันอยู่ที่โรงเรียนมันเลยทำให้ความมั่นใจตรงนี้ของเขาอ่ะหายไปหมดคือเอาเป็นว่า งานที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องเรื่อง entertainment เรื่องแสดงอะไรเงี้ยเขาจะทำที่โรงเรียนไม่ได้เลยแต่ถ้าสมมติว่าเขาอยู่ข้างนอกกับพวกเราอย่างเงี้ยเขาก็จะทำได้เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่มีสายตาใครจับจ้องมันเลยบอกได้อย่างหนึ่งว่าจริงๆแล้วอ่ะลูกเราอ่ะสังคมของเด็กอ่ะมันสำคัญที่สุดคือสังคมในโรงเรียนอันนี้สำคัญซึ่งคุณครูเองแล้วก็บุคลากรทุกคนในโรงเรียนเองอ่ะทราบเรื่องนี้พอสมควรก็มีการแบบช่วยกันหลายๆทางเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับเขาเราเองเราก็มีการแบบปรึกษาคุณหมอนอกรอบช่วยกันนอกรอบทั้งครอบครัวทั้งเพื่อนๆอะไรเงี้ยแล้วพอเขาขึ้นไปแล้วแล้ววันหนึ่งเขาเดินเอากระดาษมาให้แม่แล้วบอกว่า หนูตัดสินใจแล้วว่าหนูจะเข้าไปออดิชั่น ได้ไม่ได้หนูไม่รู้แต่เนี่ยหนูจะไปออดิชั่นเขาก็พูดอย่างนี้หนิงก็ตกใจหนูบอก อย่าเลยลูกอย่าทำเลยเพราะเดี๋ยวถ้ามันมัน fail ขึ้นมาอย่างเงี้ยหนิงกลัวเขาจะเสียใจไปมากกว่านี้เขาก็ยิ้มหวานแบบแต่หนูได้แล้วค่ะ
อ๋อ
โอ้โหแบบ มันนั่นมันคือ step หนึ่งแล้วแล้วพอวันที่เขาจะขึ้นไปโชว์จริงๆอ่ะ มันยากมากนะกับเด็กสิบเอ็ดขวบที่ที่จะต้อง เขายังไม่ได้เป็นเด็กที่เก่งแต่เขาเขากล้าที่จะเอาชนะคำสบประมาทของของคนหลายๆคน
พี่หนิงครับ
แสดงว่าปลดล็อกตัวเองได้แล้ว
สำหรับเขาตอนนี้หนิงเชื่อว่าเขาปลดล็อกตัวเองได้แล้วค่ะอืม
ยังยังก่อนหน้านี้เขาเคยแบบว่านอยถึงขนาดแบบไม่อยากไปโรงเรียนมาบ่นกับเราเลยไหมครับ
นอยถึงไม่อยากไปโรงเรียนคงไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าพอเวลามีกิจกรรมอะไรที่จะต้องทำในลักษณะเกี่ยวกับการร้องเล่นเต้นระบำการที่แบบกิจกรรมเกี่ยวกับการแสดงซึ่งทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่าตรงเนี้ยเขาอะรักตรงเนี้ยตั้งแต่เล็กๆแล้วหนิงเองอะเป็นคนที่ยังไม่อยากให้เขาทำ แล้วแล้วพอพอวันเนี้ยหนิงก็ว่าเขาเขาก็เก่งเขาเก่งที่เขาจะกล้าหาญที่เขาจะทำคือชื่นชมเขาแค่นั้นชื่นชมในความกล้าหาญแต่ในผลงานก็ถ้าอยากจะทำจริงๆก็ต้องพยายามฝึกฝนแล้วก็พัฒนากันต่อไป
ระยะทางกว่าจะทำได้พี่หนิงเขามีมาปรึกษามาคุยกับพี่หนิงบ้างไหมก่อนหน้านี้ที่เรื่องเรื่องเรื่องบรรยากาศการอยู่ในโรงเรียนกับเพื่อนๆหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
คือคือถามว่าเขาอาจจะไม่ค่อย คือถ้าไม่หนักจริงๆอ่ะเขาจะไม่ค่อยมาพูดแต่ส่วนใหญ่หนิงจะรู้เรื่องแทบทุกเรื่องเพราะว่าคนรอบๆตัวหนิงอ่ะทั้งครอบครัว คนที่ออฟฟิศหรือแม้กระทั่งคุณหมออ่ะหรือครูที่โรงเรียนอ่ะเราทำงานร่วมกันเป็นทีมค่ะ เราก็จะรู้ว่าโอเคประโยคนี้เราจะให้ใครเป็นคนเข้าไปคุยประโยคนี้เราจะให้ใครเป็นคนเข้าไปคุยเรื่องนี้หรือหลิงจะคุยเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะเรื่องบางเรื่องอ่ะ ให้คนอื่นคุย จะดีกว่าให้ตัวเราเองคุยคือบางคนอาจจะมองว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องเล็กๆเนอะแต่ถ้าสำหรับเด็กคนนึงแล้วแล้วมันเป็นเรื่องที่ เป็นสังคมบูลลี่ในโรงเรียนหรือแม้กระทั่งบางคนก็คิดว่าหนิงเวอร์ไปหรือเปล่าแต่สำหรับเด็กคนนึงอ่ะการบูลลี่ คำบางคำ มันคือทั้งชีวิตของเขาในในในสังคมเขาตรงนั้นนะคะ
วันนั้นเราก็เลยไปให้กำลังใจทั้งตัวเราเองทั้งแล้วก็ทั้งจินด้วยจินนี่เขาไปเองหรือว่าเราชวนหรืออะไรยังไง
ใช่หนิงก็ ใน ในของจินหนิงก็บอกว่าวันนี้ลูกมีมีงานแสดงแบบนี้แล้วก็นิรินอยากให้ไปนะเขาก็ยินดีที่เขาจะทำ
แสดงว่าเขาก็พร้อมที่จะทุ่มเทแบ่งเวลาให้ลูกได้ถ้ามันเป็นอะไรที่แบบเพื่อลูกแบบนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
คือถ้าสำหรับสำหรับลูกเนี่ยแล้วถ้าเราเอ่ยปากอะเขาก็พร้อมที่จะทำค่ะ
อืมตอนนี้ตอนนี้ลินเจอพ่อแม่แบบพร้อมหน้าพร้อมตาเขาเป็นยังไงบ้าง
ก็อย่างที่เห็นเลยแหละรอยยิ้มเขาโลกทั้งใบของเขาก็คือ ก็ก็ก็คือก็คือสิ่งที่เขาเห็นคือหนิงยังแอบพูดกับเขาขำๆกับคนรอบๆข้างเลยบอกว่าบางทีแม่ก็แอบน้อยใจเหมือนกันเนอะทำแบบทุกเรื่องเลยแต่โลกทั้งใบจริงๆก็คือแค่แค่เจอหน้าพ่อ
แสดงว่าเขาก็
แต่หนิงถึงบอกมาว่าหนิงรู้ว่าโลกทั้งใบของเขาคือการเจอหน้าพ่อเนี่ยมันทำให้ตัวหนิงเองอะสำหรับหนิงอะไรก็ได้ถ้าทำให้ลูกหนิงยิ้มได้อืม
นิรินว่านิรินว่าไงบ้างคะได้แบบมาเจอหน้าพ่อ
วันนั้นเขาก็ดีใจค่ะเขาก็ดีใจแล้วแล้วหนิงก็ หนิงว่าเขาโตขึ้นเยอะมากอะเวลาใครชมเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกกับคนที่ชมเขาทุกคนบอกว่าให้ชมแม่หนูอะไรอย่างเงี้ยเออพูดแล้วแบบ
จะร้องไห้เลย
อืม
ให้เครดิตแม่
อืมใช่
จริงๆวันนั้นพี่พี่หนิงกังวลไหมว่าจะกลายเป็นจุดโฟกัสของคนอื่นๆที่อยู่ในงาน
น้ำตา
โอ้โหแน่นอน
หรือว่าอะไร
มันมันไม่แปลกเนอะกับการที่เรื่องราวของเราเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะจะใหญ่โตพอสมควรกับกับ กับปีสองปีที่ผ่านมาแล้วพอวันที่คนสองคนที่มันเป็นเรื่องราวใหญ่โตในสังคมแล้วต้องไปอยู่ตรงนั้นน่ะมันมันมันเป็นไปไม่ได้ว่าที่เราไม่โดนใครมองแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะเราก็เป็นธรรมชาติของเราอะดีที่สุดธรรมชาติของเราคือสิ่งที่ดีที่สุดไม่ต้องไปปั้นแต่งว่าเอ้ยตอนเนี้ยเรามาเรารักกันนะอะไรอย่างนี้หรือเรามาเราคุยเกลียดกันนะคืออารมณ์ไหนที่เขารู้สึกว่าเขาไม่น่ารักหนิงก็จะพูดเลยหยุดอย่าทำอย่างนี้เขาก็เออเออโอเคโอเคคือเราก็จะเป็นธรรมชาติของเราอืม
ก็ชื่นชมว่านี่แหละคือพ่อแม่ทำเพื่อลูก
คือหนิงบอกเลยไงคะว่าจริงๆแล้วอ่ะทุกวันเนี้ยครอบครัวหย่าร้างกันเยอะมากจะหย่าร้างกันยังไงคุณจะตีกันยังไงจะทะเลาะกันยังไงก็แล้วแต่ ทุกวันเนี้ยหนิงกับจินเองถามยังมีทะเลาะกันไหมยังมีเรื่องราวส่วนตัวยังเคลียร์กันไม่ลงตัวไหมยังเคลียร์กันไม่ลงตัว แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยถ้าเป็นเรื่องของลูก เราเราต้องเราต้องละลายความโมโหของเราสองคนเพราะว่าเด็กคนนึงเป็น เขาไม่สมควรที่เขาจะต้องได้รับอะไรมากไปกว่าที่เขารับแล้วอะแล้ว เด็กบางคนเขาก็พยายามที่จะสู้ด้วยเหมือนกัน
อืม
เราต้อง ไอ้สิ่งเหล่านี้มันคือของขวัญที่เขาควรจะได้รับการชดเชยในสิ่งที่เขาเคยเจ็บปวดนะคะ
จริงนี่ลินมีบอกไหมว่าอยากให้แบบว่าพ่อแม่มาเจอกันบ่อยๆอะไรเงี้ย
บ่อยๆเออ
ไม่นิรินไม่ได้พูดค่ะนิรินไม่ได้พูดค่ะอืม
ก็เป็นวาระโอกาสไปอะไรแบบ
คือจริงๆหนิงมีถามนิรินว่าอย่างเงี้ยหนูหนูเคยถามเหมือนกันว่าจะจะจะอยากยังไงเขาก็บอกว่าก็ไว้ค่อยคุยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าณวันนี้สิ่งที่เป็นอยู่ตรงเนี้ยเขา happy แล้วเขาก็มีความสุขแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่ว่าจริงๆแล้วลึกๆแล้วเขาค่อนข้างที่จะเข้าใจนะ ว่าสถานการณ์แบบอะไรยังไง
ของครอบครัวเป็นยังไงในตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
หนิงว่าคือทุกคนมองว่าเขาเข้าใจแต่เอาจริงๆอะเด็กสิบเอ็ดขวบอะเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนเราเข้าใจหรอกเขาเพิ่งผ่านโลกมาแค่สิบเอ็ดปีเองใช่ป่ะพวกเราอะผ่านโลกมาจนแบบ ห้าสิบจะห้าสิบแล้วอ่ะเออเขาไม่มีทางเข้าใจได้เหมือนเราค่ะแก่ว้ายหลุดลงมาจะห้าสิบ เออค่ะ
เออ
นั่นแหละ
เรารู้สึกไงที่แบบว่าคนแบบว่าชื่นชมว่าแบบเราแบบว่าเออแบบทำเพื่อลูกเต็มที่ได้ขนาดนี้อะไรเงี้ย
คือกำลังใจวันเนี้ยหนิงแบบหนิงแบบขอบคุณแบบไม่รู้จะขอบคุณยังไงอ่ะขอบคุณจริงๆหนิงหนิงรอวันนี้เหมือนกันนะ รอคือบางครั้งในการสัมภาษณ์ข่าวหลายๆข่าวบางครั้งเราพูดอะไรออกไปหรือเราทำอะไรออกไปบางทีคนก็จะไม่เข้าใจเราแต่หนิงอยากจะบอกทุกคนเลยอ่ะไม่ต้องคาดหวังให้ใครเข้าใจอะไรเราใดๆทั้งสิ้นหรอกรอแค่เวลาเท่านั้นเวลามันถึงจะพิสูจน์ว่า ใครเป็นยังไงแล้วแล้วณเวลาที่จะพิสูจน์ว่าใครเป็นยังไงตัวเราเองเราก็ต้องพยายามแบบ เข้าใจแล้วก็พัฒนาให้มันได้ในทุกๆวันด้วยเพราะเรื่องราวแต่ละวันมันก็ร้อยวันพันเหตุการณ์เนี่ยก็พยายามใช้สติให้มากที่สุดถ้าหลังจากเนี้ยวันไหนอาจจะมีหลุดหลุดบ้างหรืออะไรใดๆก็ก็อย่าโกรธกันเลยอ่ะเพราะว่าหนิงก็พยายามทำให้ดีที่สุดสำหรับเด็กคนหนึ่งที่แบบที่หนิงจะทำได้แล้วก็ดีที่สุดที่จะทำให้ตัวหนิงเองต้องมีความสุขด้วยอะค่ะ อือฮึ